สองร้อยรวมส่งตัวนี้เป็นกิฟต์นี่ครับ เป็นกิฟต์อ่ารุ่นหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์รุ่นแปดหนึ่งแปดหนึ่งร้อยครับ ตัวนี้พันสองร้อยวัตต์นะครับผมแม่เหล็กสองชั้นนี่ครับ เป็นรุ่นแม่เหล็กสองชั้นเป็นรุ่นฮิตเลย
โอ้ หนาเลยทีเดียว
กิฟต์สิบแปดนิ้วนี่ครับสวยๆเลยครับ
ทำอะไรอยู่ครับเสี่ยเบนซ์ครับ
โอเคครับผมสวัสดีจากร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์นะครับผม อำเภอนางรองครับจังหวัดบุรีรัมย์ เขาบอกไม่ได้ มาชม
มีอะไรอัปเดตบ้างครับอยู่ในร้านวันนี้
นี่ชุดนี่ครับ อ่าเป็นมิกเซอร์นะครับตัวนี้มิกเซอร์มือสองครับอันโต อันโตหนึ่งร้อย เอฟ เอ็กซ์ นะครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่สองพันหกร้อยบาทนะครับผม
สองพันหกร้อยบาท
ครับผมราคาสองพันหกร้อยบาทนะครับผม
ค่าส่งเท่าไหร่ครับผมตัวนี้
ใช้งานได้ปกติครับผมตัวนี้ค่าส่งหนึ่งร้อยบาทนะครับหนึ่งร้อยบาท มาเป็นคอร์ส ดี บี เอ็กซ์ นะครับ อ่า ดี บี เอ็กซ์ อ่าสองสามสี่ X X X S ตัวนี้เป็นของแท้มหาจักรครับดูใกล้เห็นไหม เป็นของมหาจักรนะครับ ตัวนี้สวยๆเลย ตัวนี้อยู่ สี่พันสองร้อย บาทนะครับผม
สี่พันสองร้อยบาทนะครับทุกคน
สี่พันสองร้อย บาทครับ ดี บี เอ็กซ์ นะครับผม ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้เป็น อี คิว อ่าสองชั้นนะครับผม สองชั้น
สองชั้น
ตัวนี้ราคา หนึ่งพันเก้าร้อย บาทนะครับผม หนึ่งพันเก้าร้อย บาทตัวนี้
รวมส่ง
รวมทรงครับตัวนี้
หนึ่งพันเก้าร้อยรวมส่งเลยนะครับ
ครับผมอันนี้สี่พันสองกับรวมทรงนะครับสี่พันสองรวมทรง ครับผมอันนี้เป็น Modify นะครับผมเป็น Power Amp Modify สามพันหก พี แซด นะครับผมตัวนี้อยู่ เก้าพันสองร้อย บาทรวมส่งนะครับผมเก้าพันสองร้อย
นี่
บาท
ขับข้างเท่าไหร่นี่ครับตัวนี้
ครับสิบแปดข้างละสองได้เลย สี่ดอกมาดูตู้ ตู้แผ่นดินไหวนะครับ แผ่นดินไหวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ
โอ้ ยี่สิบเอ็ดนิ้วเลยนะครับ
ครับผม มาดู ดูด้านหลังครับ แผ่นดินไหวยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับตัวนี้มีอยู่ไฟ เป็นของอ่า พี เอส โอเลโอร้อยเอ็ดนะครับผมตัวนี้ยี่สิบเอ็ดนิ้วนะครับ ตู้แผ่นดินไหว ในดอกข้างหลังนะครับผม มีดอกข้างหลังนะครับ
โอ้โห
นี่อยู่สิบใบครับผม ตัวนี้
ใบละเท่าไหร่ครับผมนี่
ราคาอยู่ใบละ สองพันสามครับผม
สองพันสามร้อยบาท
สองพันสามร้อยบาทนะครับผมตัวนี้มีอยู่สิบใบครับผมมือจับเหล็กทั้งสอง มีสิบใบครับตัวตู้
เอา แล้วเสียงกลางนี่แหละครับ
เสียงกลางอาจารย์อีท เสียงกลางอาจารย์อีทนะครับตัวนี้เป็นหนึ่งคูณหนึ่งแล้วต้องแปดนะครับผมสิบสองนิ้วหนึ่งดอก ตัวนี้ชุดนี้หกพันบาทนะครับผม
ชุดนี้หกพันใช่ไหมครับ
ชุดนี้หกพันบาทสี่ใบหกพันบาทนะครับผมได้ชุดนี้ไปเลย ครับ
แกงปั๊มซะด้วยสวยเลยครับผม
ดูตู้พร้อมใช้งานนะครับผมตัวนี้เป็น พี เอส สิบสองนิ้วเสียงดีมาก ยังอย่างแจ่มเลยครับตัวนี้ใบละสามพันห้าครับผมพร้อมใช้งานนะครับ
พร้อมเปิดเลยใช่ไหมครับ
พร้อมเปิดครับตัวนี้เป็น สิบแปดนิ้วพร้อมดังนะครับผมตัวนี้ใบละสี่พันเก้าครับดอก พี อาร์
โอ้
ครับ
กี่วัตต์นะครับ ดอก พี อาร์ ดอกนี้ครับ
อ่าพันสองร้อยวัตต์นะครับตัวนี้ พันสองร้อยวัตต์นะครับ
สี่พันเก้านะครับผม
ใบละสี่พันเก้าพร้อมใช้งานนะครับ
โอ้ดูงานสีครับ
ที่สนใจ
งานสีสวยมากเลยครับ เก็บเนียนมากครับผม
ตัวนี้เป็น พี เอส พร้อมใช้งานไปแล้ว สามพัน บาทนี่เป็นตู้มือหนึ่งนะครับพร้อมใช้งานไปแล้ว สามพัน บาทนะครับตัวนี้ พี เอส นี่เป็น เอ จี นะครับ อ่ามันอยู่นี่แหละครับมือหนึ่ง เอ จี อ่าตู้ Active นะครับผม
เป็นตัว Active ใช่ไหมครับ
Active สิบห้านิ้ว มีแอปในตัวตัวนี้ ยก rack ครับ rack ละ แปดพันห้าร้อย นะครับ
แหลกละแปดพันห้า
rack ละ แปดพันห้าร้อย ครับตัวของ เอ เจ สิบห้านิ้วนะครับผม
พร้อมแหลกเลยครับ
ตู้มันอยู่ในอยู่ไหนฮะ มันอยู่ในนี่มึงอะไร มึงบ่
โอ้เปิดยากไม่ต้องเปิดก็ได้ครับ เดี๋ยว insert รูปของให้ครับ
ดูของใส่งาน มาดูดอกลำโพงนะครับ
มาดูดอก
ดอกลำโพงยี่สิบเอ็ดนิ้วไอ้บ้านะครับตัวนี้พันห้าร้อยวัตต์ ตูจีบนะครับผมตูจีบดอกไอ้บ้านะครับผมพันห้าร้อยวัตต์ ดอกเดิมๆเลยครับสวยๆเลย ตัวนี้มีอยู่แปดดอกโอ้โหหนักนี่ครับ
โอ้
หนักครับหนัก
ไว้กี่นิ้วเนี่ยครับของไอ้บ้า
ร้อยห้าครับ ร้อยห้านิ้วราคาดอกละสามพันแปดร้อยบาทนะครับตัวนี้ มีอยู่แปดดอกครับตูจีบนี่เป็นตูด ไว้หานิ้วนะครับผม ดอกละสามพันแปดร้อยบาทนะครับผมไอ้ป่ามีอยู่แปดดอก
สามแปดร้อยบาทแปดดอกครับผม
เอาต่อมาหกห้าศูนย์ครับ หกห้าศูนย์นะครับผมตัวนี้เป็นรุ่นน็อตนะครับผมมีอยู่สี่ดอกนะครับ ตัวหกห้าศูนย์มีอยู่สี่ดอก
เรนเจอร์หกห้าศูนย์
เรนเจอร์นะครับ นี่ครับผมเป็นดอกสอมนะครับสมสวยนะครับนี่ ตัวนี้เดิมหรือเปล่าตัวนี้ สวยครับตัวนี้สวย ดอกละสองพันบาทนะครับผม
สองพันบาทค่าส่งประมาณเท่าไหร่ครับ
สองพันบาท
ดอกนี้
ค่าส่งก็ตกดอกละ สองร้อยนะครับ
เป็นสองพันสองร้อยใช่ไหมครับรวมส่ง
ครับผมสองพันสองร้อยรวมส่งตัวนี้เป็นจิ๊บนี่ครับ เป็นจิ๊บอ่ารุ่นหนึ่งแปดหนึ่งศูนย์ศูนย์รุ่นแปดหนึ่งแปดหนึ่งร้อยครับตัวนี้พันสองร้อยวัตต์นะครับผมแม่เหล็กสองชั้นนี่ครับ เป็นรุ่นแม่เหล็กสองชั้นเป็นรุ่นฮิตเลย
โอ้ หนาเลยทีเดียว
จิ๊บสิบแปดนิ้วนี่ครับสวยๆเลยครับ
โครงหล่อใหญ่ซะด้วยนะครับ
คนเดิมครับสวยๆเลย จิ๊บตัวนี้มีอยู่ทั้งหมดนี่ดูดูนี่งามเลย
โอ้
สวยครับสวย
เหมือนใหม่อยู่เลยนะครับ
ดอกเดิมๆครับผม มันก็บอกสวยได้นะ เดิมๆมีอยู่สิบสองดอกนะครับผม ราคาอยู่ที่สามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม
สามพันห้าร้อย
ดอกละสามพันห้าร้อยเก้าสิบบาทนะครับผม ยิบนะครับมีอยู่สิบสองดอก หกหายศูนย์มีอยู่สี่ดอกนะครับผม
หกศูนย์สี่ฝั่งนั้นล่ะครับมีดอกอะไรบ้างครับ
ต่อมา เจ บี พันแปดนะครับตัวนี้ ตัวนี้ครับตามสภาพเลยตัวนี้ครับผม
เจบี พันแปด
ดอกเดิมนะครับ ดอกเดิมขายตามสภาพตัวนี้เลยครับ ดอกละพันสามครับผม
แล้ว
พันสามร้อยบาท
พันสามร้อยบาท อันนี้แหละครับ
อันนี้นี่ไง พันสามร้อยบาทเรากลับมา สิบสองนิ้ว เค ที เอช สิบสองนิ้ว เค ที เอช ตัวนี้ดอกละ แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมดอกเดิมๆนะครับ
มีกี่ดอกเนี่ยครับ
นี่อยู่สองดอกครับตัวนี้สิบสองนิ้วเลย แปดร้อยห้าสิบบาท อันนี้เป็นดอกอ่ะ เอ็น พี อี นะครับหนึ่งแปดหนึ่งหนึ่งสองเก้านะครับ
หนึ่งสองเก้าเก้า
นี่น่าจะซ่อมมาก
อ๋อ
ลูกค้าว่าเดิมแต่ว่า
ดอกนี้ ตามสภาพนะครับดอกนี้เท่าไหร่นี่ครับ
ตามสภาพครับนี่ ตัวนี้ขายอยู่แปดร้อยห้าสิบบาทครับ นี่ครับเดิมๆเลย
นี่เดิมๆเลยยังสวยอยู่เลยครับหนึ่งดอก
ครับผม แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมผมรอผม มาที่โอนะครับ นี่ครับ
นีโอ
เดิมๆเลย
สิบห้านิ้วใช่ไหมครับ
ดอกนีโอสิบห้านิ้วนีโอครับผม รุ่นนี้ครับ พันเจ็ดร้อยบาทครับตัวนี้
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท
หนึ่งพันเจ็ดร้อยบาท ครับผม
อันนี้ดอกกิฟมือสองก็มีเหรอครับสิบสองนิ้ว
กิบกิบกิบดอกละเจ็ดร้อยบาทเลย ดอกเดิมๆเลยเหลืออยู่สองดอกครับ
โอ้เดิมๆใหม่ๆเลยนะนี่ครับ
ใหม่ๆเลยครับ เจ็ดร้อยบาทนะครับผม
เอามือหนึ่งมาวางขายเป็นมือสองหรือเปล่านะครับตัวนี้
อ่ามีอยู่สองดอกครับอันนี้ไม่แห้ง นี่โอมีอยู่หกดอกนะครับ
นีโอมีหกดอกกันเลยนะครับ
อันนี้เป็นดอกพี เอ ครับผม พี เอ แปดร้อยวัตต์นะครับ ตัวนี้ดอกละพันเก้าเดิมๆเลย พันเก้าแล้วดอกค้ำมีอยู่หนึ่งดอกนะครับผม ดอกค้ำมีอยู่หนึ่งดอก
สามหนึ่งดอก
ครับผม อันนี้ดอกค้ำพันห้าร้อยบาทนะครับผม
ยอดฮิตยอดฮิต
พันห้าร้อยบาทดอกละพันห้าร้อยนี่ดอกเดียว
หนึ่งพันห้าร้อยบาทมีดอกเดียวนะครับ
แล้วก็ชาลิเจอร์พันสองร้อยวัตต์ พันสองร้อยวัตต์สองพันแปดนะครับตัวนี้สองพันแปดแล้วก็ตัวนี้สองพันห้านะครับผม สองพันห้า นี่ครับ ดอกเดิมๆนะครับชาลิเจอร์เดิมๆ
ดอกเดิมครับ
มีตำหนินิดนึงครับผมติดเอ่อสไปเดอร์ไหมนะครับ ดอกเดิมครับไม่เคยส่อมแต่ว่าผมติดกาวไห่ไหมครับ ดอกละสองพันห้านะครับมีอยู่สองดอกด้วยครับ แล้วก็ไป เอส ดี
โอ้ รุ่นใหญ่หน่อย
เอส ดี พันเจ็ดนะครับตัวนี้ สภาพ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ เลย สวยๆครับเดิมๆครับ
โอ้โหสวยๆใหม่ๆเลยครับ
สวยๆเดิมๆใหม่ๆครับผมมีทั้งหมดทั้งหมด หกดอกดอกละสามพันห้านะครับผม
ดอกละสามพันห้านะครับมีหกดอกนะครับรีบมาเอานะครับ
สามพันห้า ตัวนี้ดอกละสองพันสี่ อ่าออเดโอดีไว้แปดร้อยวัตต์ดอกละสองพันสี่นะครับเด้อ อันนั้นดอกละสามพัน
แล้วก็ อันนี้
สามพันสี่ครับสามพันสี่ ดีกันครับ แล้วก็ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ยี่สิบเอ็ดนิ้ว
ซาวเทค
ของ Soundtech นะครับ
ตัวนี้วอยห้าตัวนี้อยู่ที่ดอกละสามพันห้า
อันนี้แหละครับอันนี้ระฆัง
อันนี้ค่านี้อ่าสองพันห้า สองพันห้าร้อยบาทแล้วก็มาอ่าเรียวเทคสามพันห้าวอยห้า
เรียวเทคสามพันห้า
ครับผม
อันนู้นล่ะครับ สามร้อยเอสใช่ไหมครับ
สามร้อยเอส
ที่วางอยู่นั้น
สามร้อยเอสครับผมดอกสวยๆเลยงามๆเลยครับดำปื้อๆเลยครับ
โอ้โห ใหม่ๆอยู่เลยครับ
ตัวนี้ดอกละหนึ่งพันสามร้อยห้าสิบบาทนะครับผม นี่อยู่ยี่สิบดอกนะครับ
ยี่สิบดอกอันนี้แหละครับ
จะประมาณนี้ครับอันนี้เป็นสินค้ามือหนึ่ง มือหนึ่งนี่นี่ดอกมือหนึ่งครับผมผู้ใดต้องสนใจดอกสิบสองนิ้วสิบห้านิ้วมือหนึ่งนะครับมีมีครบนะครับผม มีให้เลือกหลายรุ่นนะครับผม ก็ประมาณตัวนี้เลย
ไปกันต่อเครื่องปรุงนะครับ
นี่ดอกสองร้อยสามร้อยเอ็ดหลายครับ
โอ้ เพียบเลยครับ
มาครับตัวแรกเลยเอฟเฟกตัวนี้ เอฟเฟกตัวนี้ พันเก้าร้อยบาท
พันเก้าร้อยบาท L
พันเก้าร้อยบาทครับผมเสียงดีมากแล้วก็มาเอฟเฟกบอสเทคนี่
X J
เอฟเฟกนิวเอฟเฟกบอสเทคของ
บอสเทคเองเลย
Engineer นะครับตัวนี้เป็นของดิจิตอลของแท้นะครับตัวนี้ ตัวนี้อยู่ที่สองพันแปดร้อยบาทนะ
สองพันแปดร้อยบาทนะครับทุกคน
สองพันแปดร้อยบาทอันนี้สองพันหานะครับตัวนี้
ตัว
ตัวนี้สองพันหาครับเอฟเฟกคือกันแล้วก็มาเครื่องเล่นเอ่อ เอ บี สามนะครับ เครื่องเล่นคาราโอเกะตัวนี้อยู่ที่สองพันบาทนะครับผม แล้วก็มาปีปีเก้าร้อยบาทนะครับผม ปีเก้าร้อยบาท
ปี
แล้วก็มาคอร์สอะไรนะ
คอร์สแยกไหมครับเมกาเทค
เมกาเทคตัวนี้เสียงกลาง พันสี่ร้อยบาทครับ
หนึ่งพันสี่ร้อยบาทครับ
แล้วก็มาของอ่าตัวนี้เป็นเบสตัวนี้พันหานะครับผมตัวเบส
คอร์สแยก
ตัวเบสอยู่พันห้าร้อยตัวกลางอยู่พันสี่นะครับ
กลางพันสี่เบียดพันห้าครับ
คู่เนี่ยคู่สามพันรวมส่งครับผม
สามพันบาทรวมส่งนะครับ
สามพันบาทรวมส่ง
คอร์สแยกเมกาเทคนะครับ
คอร์สอ่า กลางกับเบสนะครับผม แล้วก็ ดี บี เอ็กซ์ ตัวนี้เป็น sub sub mix นะครับผม sub mix ตัวนี้อยู่พันเก้าร้อยบาทนะครับผมพันเก้าร้อยบาทอยู่สองตัว ต่อมา อี คิว อี คิว หน่อยครับตัวนี้ ตัวนี้ อี คิว ตัวนี้ จัดไปหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทรวมส่งกันเลย
หนึ่งพันหนึ่งร้อยรวมส่ง
ครับผมหนึ่งพันหนึ่งร้อยบาทรวมส่งตัวนี้ครับโปรโยเทคเด้อ
รีบมาเอานะครับ
โปรโยเทคใช้งานปกตินะครับผม
การสั้น
แล้วก็มาคอร์สนะครับผมพันสี่ร้อยบาท
หนึ่งพันสี่ร้อย
ครับผมพันสี่ร้อยบาท ตัวนี้คอมครับผมคอมอยู่พันเจ็ดร้อยบาทครับผมคอมพิวเตอร์โปรโยเทค แล้วก็มา อี คิว ดี บี เอ็กซ์ ของแท้มาจากสี่พันห้าร้อยครับผม
เอาแท้มหาจักรเลยใช่ไหมครับ
สี่พันห้าร้อย บาทครับผมตัวนี้ สี่พันห้าร้อย บาทรวมส่งนะครับผม
โอ้สภาพสวยๆเลยครับตัวนี้
ครับผมรวมส่งให้ไปเลย
ตัวต่อไป
ต่อมาของบอสเทคครับผม สามพัน อันนี้เจ็ดสามมันก่อนเนาะ
ครับผม
ขายไปเลย สามพันเจ็ดร้อย บาทรวมส่ง
สามพันเจ็ดรวมส่งครับในราคา YouTube เลยครับ
ครับผม สามพันเจ็ด รวมส่งครับผมราคา YouTube แล้วก็มา
อ่าต่อไปครับ
อ่าเป็นอ่า ตัวนี้เป็นอย่างไรคอมคอมเกตกับเป็นเกต เกตที่ซีสองนะครับตัวนี้ตัวละ สองพัน บาทนะครับผมตัวละ สองพัน บาท ปลั๊กไฟครับผมปลั๊กไฟคมสันตัวนี้
ปักแหลก คอมสัน
ตัวนี้แปดร้อยห้าสิบบาทนะครับผมแปดร้อยห้าสิบบาท ต่อมาอาทอนปลั๊กไฟตัวนี้ครับผมแปดร้อยห้าสิบบาทด้วยกันครับผมแปดร้อยห้าสิบบาท
เข้าไป ตัวนี้แหละครับดี
ครับผม
บี เอ็กซ์ นะครับมี delay ด้วย
ตัวนี้ ดี บี เอ็กซ์ เป็นมี delay คุมทุกอย่างนะครับผม ตัวนี้อยู่พันห้าร้อยบาท
หนึ่งพันห้าร้อยบาทนะครับ
พันห้าร้อยบาท ตัวนี้เป็นของ เอ ที เอส ครับผมมีมีจอให้ครับตัวนี้ ตัวนี้มีจอให้ครับตัวนี้พันหกร้อยครับพันหก
มีไฟซองด้วยนะครับ หนึ่งพันหกร้อยบาท
ร้อยบาท
รวมส่งไหมนี่ครับ
รวมส่งให้ครับนี่พันหกร้อยบาท อันนี้ก็พันหกรวมส่งกันเด้ออ่า
ครับผมดี
รับรับเองพันหาพันหารับเอง
บี เอ็กซ์ ก็พันหกรวม อ๋อ
อันนี้เป็นปลั๊กมีไฟซองกันครับ ตัวนี้รุ่น ตัวนี้เป็นของแท้นะครับผม ตัวนี้อยู่สองพันสี่ร้อยบาทรวมส่งนะครับ
สองพันสี่ร้อยบาทรวมส่ง
ครับผม อันนี้ก็สองพันสองพันสี่กันครับ
โทนิกสองพันสี่
ครับ
อ่าโอ้ไอ้นี่แหละครับ
นี่เป็นหมอหมอไฟครับ ตัวนี้หมอไฟ ตัวนี้
คอมสัน
คมสันนะครับผม เป็นหมอไฟดิจิตอลนะครับผม ตัวนี้อยู่ห้าพันห้านะครับผม
ห้าพันห้าร้อยบาท
ห้าพันห้าร้อยบาทนะครับ
ยี่สิบแอมป์นะครับ
ยี่สิบแอมป์เป็นรุ่นใหม่นะครับ
โอ้สภาพใหม่ๆเลย
ก็มาเอ เจ Power Amp เอ เจ ห้า ห้าพัน เอส ตัวนี้อยู่หมื่นสองพันบาท
หนึ่งหมื่นสองพันร้อยบาท
หนึ่งหมื่นสองพันบาท ครับผมหนึ่งหมื่นหนึ่งหมื่นสองพันบาท
สองพันบาทอ๋อ
ก็มา จี เอ็กซ์ ห้า ตัวนี้อยู่ที่หก หกพันห้านะครับผมหกพันห้าร้อยบาทครับผม
หกพันห้า โอ้ราคานี้เฉพาะใน YouTube ใช่ไหมครับ
ไม่ไม่นะครับอันเราก็มาไม่นะครับไม่บ่
ไม่ต้องสาม
ไม่ตองสามนะครับผมตองสามดีตัวนี้ นี่ครับผมตัวนี้อยู่สองพันบาทนะครับผม
ไม่ต้องสามสองพันเองนะครับ
สองพันบาท ครับผมตัวนี้สวยๆมีกล่องมีอะไรครบครับผม
สวยๆเลย
ตัวนี้เป็นแอม เอ็ม เอบี
บี
ตัวนี้พันวัตต์นะครับผมพันวัตต์ พันวัตต์ตัวนี้อยู่หาปัญหาครับผม
ห้าพันห้าร้อยบาทเอาไว้ขับมอนิเตอร์เลยใช่ไหมครับตัวนี้
ครับผมครับมอนิเตอร์ครับกลางแหลมไหนเบิด อันนี้เป็น C
อ๋อเอ็น พี อี
C พันห้าครับผมตัวนี้ เอ็น พี อี C พันห้าห่อไว้อย่างดีครับ เดิมๆนะครับผมสภาพเดิมๆตัวนี้
โอ้สภาพไม่เอี่ยมเลยครับ ถึงกับต้องซีลไว้เลย สี่พัน
สี่พันห้าครับตัวนี้อยู่ หกพันเก้าครับ
หกพันเก้าร้อยบาท
หกพันเก้าร้อยบาท แล้วก็มาโปรยูโรเทคครับผมโปรยูโรเทคตัวนี้อยู่ที่สองพันเจ็ดร้อยบาทนะครับ
นี่ พันเจ็ดร้อยบาทนะครับ
สองพันเจ็ดร้อยบาทแม่นป่าวะ แม่นแม่น
นะครับผมจะตัดข้างหลังออก
เออสองพันเจ็ดร้อยบาท ครับผม
แล้วตัวนี้นะครับ
ตัวนี้เป็น L L สองพันสี่
เอ สองพันสี่ตัวนี้
ครับผมเดิมๆสภาพเดิมๆครับผม ตัวนี้อยู่เก้าพัน
เก้าพัน
สาม
เท่าไหร่ครับผม
เก้าพันสามร้อยบาทรวมส่ง
เก้าพันสามร้อยรวมส่งนะครับ
ครับผมสภาพเดิมๆเลยครับไม่ไม่
แต่รู้สึกว่า
รวมส่ง
รอย่อนี่มาทีไรนี่ออกเร็วไปตลอดเลยนะครับ
ครับผมอันนี้เป็นอ่าแล็กอ่า
อันนี้
แล็กลิ้นชักใช้ไหมครับ
เออ
ตัวนี้เก้าร้อยห้าสิบบาท
แหลกเล่นชักไม้ครับ ชักไม้ไว้ใส่กับแหลกนะครับเก้าร้อยห้าสิบ
เก้าร้อยห้า
อันนี้แหละครับ
เป็น
ซี เอ สิบสอง
ซี เอสิบสองเก้าพันนะครับผม
เก้าพันบาทนะครับผม
เก้าพันบาทครับผมแล้วก็มา
โอ้
สี่ channel
ตัวใหญ่ครับ
ห้องตรงยกมาไว้นี้เนาะ
แม่น
สี่ channel วาเทคห้าพันชิวตัวนี้อยู่สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาทนะครับผม
โอ้วาเทค สองหมื่นหกพันห้าร้อยบาท
ครับแล้วก็มามิกอันโตนะครับผมตัวนี้
เยี่ยมเยี่ยม
โอ้เอาออกมา
มีมิกอันโตอีกด้วย ดูนะครับ ตัวนี้เป็นตัวการ์ตูนนะครับ เอาแอมตัวนี้สี่ channel
อันโตตัวนี้อยู่ห้าพัน ห้าพันเก้าครับ ห้าพันเก้าร้อยบาทนะครับตัวนี้โอ้อาจจะมีขอแขกในเด้อครับตามสภาพเลยครับผม ยี่สิบสี่ช่องครับผมห้าพันเก้าร้อยบาท
ใช้ได้ทุกช่องใช่ไหมครับ
เจอทุกสองครับแต่ว่าอาจจะมีขอแขกแน่จังหน่อยนะครับ อันนี้สี่ปัญหาครับสองตัวนี้
ครับผม สองตัวนี้สี่พันห้า
ตัวละสี่ปัญหา
มือหนึ่งหรือมือสองนะครับ
เป็นมือสองครับแต่สภาพไม่เยี่ยมครับ
โอ้ผมนึกว่ามือหนึ่งเลยนะครับใหม่มาก
ครับขายอยู่สี่ปัญหาครับนี่สิบหกซองนะครับนี่สองตัวนี้แหละ ยี่ห้อเดียวกันครับขายอยู่สี่พันห้านะครับผม
โอ้
แล้วก็มี
พวกมิกมือหนึ่งทั่วไปใช่ไหมครับ
ไม่ลอยก็มีเยอะนะครับผม
ไม่ตัวไหนสนใจทักมาได้เลยนะครับ
เช่น network อย่างนี้ครับผมก็มีครบจัดชุดได้ทุกอย่างนะครับผมอยู่นี่ ลูกค้าอยากได้เปิดแบบไหนก็ผมจะจัดชุดได้ทุก ทุกขนาดนะครับผมตามงบลูกค้านะครับผมว่ามีงบเท่าไหร่ชุดสามหมื่นสี่หมื่นว่ากันครับนี่เป็นแหลกไม้ราคาระยะครับผมแปดร้อยกว่าบาทก็มีครับผมแปดร้อยเก้าร้อยครับผมแหลกไม้หกร้อยก็มี
โอ้ แหลกราคาหกร้อยครับ
หกร้อยห้าสิบบาทครับผมใส่ power ได้ใส่เครื่องปรุงได้อะไรได้ทุกอย่างนะครับผมแหลก
หายากเลยครับราคาถูกขนาดนี้
มีอยู่ลูกค้ามีจัดจัดชุดนะครับผม ก็มีแหลกมือสองครับอันนี้เป็นชุดเสียงกลางครับผม เสียงกลางครับผมนี่เป็นรุ่นพิเศษเลยนี่สวยๆเลย ชุดนี้ห้าชุดนี้แปดพันเก้าร้อยบาทนะครับนี่นี่เป็นยี่ห้อของเราเลย
โอ้ มีโลโก้มิกมิวสิกสวยด้วยครับ
ครับผม ตู้ยี่ห้อเราเลยครับผมตัวนี้จัดโปรอยู่ที่แปดพันเก้าร้อยบาทต่อชุด
ชุดละแปดพันเก้าร้อยบาทนะครับ
สี่ใบเลย
สี่ชุด
สี่ใบไปเลยครับผมตะแกรงปั๊ม
ให้อะไรบ้างเนี่ยครับ ชุดนี้
ตะแกรงปั๊มใส่ลูกปืนนี่มาดูสลักด้านข้าง ดูแถมสลักลูกปืนให้ด้วยนะครับผมนี่ สลักลูกปืนครบทุกอย่างชุดแขนโรงงานมือจับเหล็ก ทุกอย่างนะครับผมตัวนี้ชุดละแปดพันเก้าร้อยบาทครับผมแล้วก็มาชุดนี้ ชุดนี้เป็นแหลมตองแปดนะครับผม แหลมตองแปดตัวนี้อยู่ที่ชุดละแปดพันบาทนะครับผม
ชุดละแปดพันบาท
แปดพันบาทตัวนี้ ครับผม
อ่า อันนี้แหละครับ แหลกแหลกไม้ตรงนี้ขายไหมเนี่ยครับ
นี่แหลกไม้เป็นใส่ว่าเทคนะครับผม ใส่ว่าเทคใส่อย่างไรเบิร์ดครับตัวนี้ นี่ครับสวยๆเลยครับตัวนี้ กล้องละเก้าร้อยบาทนะครับผม
กล่องละเก้าร้อยนะครับ
ครับผมกล้องละเก้าร้อยบนรวมทรงเด้อหาทรงออกเองนี่ชุดไฟสามเฟส มันจะเป็นตู้ห้อนมัน ชุดไฟสามเฟสนี่ครบเลยครับผมไรที่อยากมีได้เบิ้ง
อันนี้คุมไว้มีอะไรบ้างเนี่ยครับ
อันนี้ตู้ครับ หลอดไฟ ว่าผมเห็น นี่นะประมาณนี้ครับอันนี้แลคเวอร์ลูกสอง ได้ครับประมาณนี้แหละ
rack power มือสองก็มีครับ สนใจก็โทรเข้ามาสอบถามกันได้เลยนะครับ
เบอร์โทรครับเบอร์โทร ศูนย์แปดหก อ่าเบอร์โทรครับผมศูนย์แปดหก สองห้าหกหนึ่งสามสองสองครับผมร้านมิกมิวสิกบุรีรัมย์ครับผมฝากกดติดตามกดไลค์เฟซบุ๊กมิกมิวสิกไลค์แอนซาวนะครับผม ขอบคุณครับสวัสดีครับ